อ้าวหักเลยครับทำไงดีล่ะครับทีนี้ สวัสดีครับอยากมีเรือสักลำอยากทำเรือเป็นสักหนึ่งลำต้อง Chawengเรือโบราณนะครับก่อนที่จะไปดูเนื้อหาในคลิปกดติดตาม กดกระดิ่งให้ผม Chawengเรือโบราณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในครั้งต่อไปนะครับหรือถ้าหากว่าพี่น้องต้องการที่จะสื่อสารกับ Chawengเรือโบราณโดยตรงก็นี่เบอร์นี้ได้เลยหรือแอดไลน์นี้ก็ได้เพื่อสะดวกต่อการสื่อสารนั่นเองนะครับพี่น้องครับคลิปนี้เป็นคลิปในการตัดไม้โค้งนะครับเพื่อที่จะทำรั้วที่เป็นไม้ชิ้นเล็กๆนะครับบางครั้งเราตัดไปแล้วมันอาจจะหักหรืออาจจะมีปัญหาในการที่จะนำไปใช้งานนะครับเราจะแก้ไขอย่างไรนั้นคลิปนี้มีคำตอบนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเราเตรียมไม้ที่มีลายตรงนะครับแล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ แล้วบิดไม้ชิ้นที่สองให้ได้ฉากกับชิ้นที่หนึ่งนะครับ แล้วนำชิ้นที่หนึ่งนะครับทากาวด้านหลังให้เต็มนะครับเพื่อที่จะเอาชิ้นที่สองประกบกันนะครับ เมื่อประกบกันแล้วนะครับสังเกตลายนะครับมันจะต้องขวางกันนะครับ แผ่นหนึ่งเส้นจะเป็นแนวตั้งนะครับ อีกแผ่นหนึ่งเส้นก็จะเป็นแนวนอนแล้วเอาเหล็กหนีบนะครับหนีบทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับ เมื่อแห้งดีแล้วนะครับเราก็ไปตัดฉลุตามโค้งที่เราต้องการได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็นำชิ้นที่ตัดเรียบร้อยมาตัดแต่งขอบด้านในให้เรียบ เมื่อขอบในเรียบดีแล้วนะครับเราก็ไปตัดขอบนอกตามที่เราต้องการความหนานะครับแบบนี้นะครับ เราก็นำแผ่นเจียนะครับเพื่อที่จะเจียขอบนอกให้เรียบ จะเจียเป็นเหลี่ยมนะครับหรือเจียเป็นรูปมนนะครับก็แล้วแต่ตามความต้องการได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไม้โค้งตามที่เราต้องการนะครับ ไม้โค้งที่เราทำมาเรียบร้อยนะครับ เราจะดึงจะบิดนะครับ หรือจะอย่างไงมันก็จะไม่หัก ซึ่งจะมีความแข็งแรงนะครับ เมื่อเราเอาไม้สองแผ่นมาประกบไขว้กันนะครับ ตามคลิปที่ได้ดูข้างต้นนะครับ พี่น้องครับ เราก็ได้ไม้โค้งชิ้นเล็กๆนะครับ แต่แข็งแรงมากนะครับ พี่น้องเพื่อที่จะนำไปประกอบนะครับ ในอุปกรณ์ของบนเรือต่างๆต่อไปนะครับ พี่น้องครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องครับ เล็กๆน้อยๆจากเชวงเรือโบราณนะครับ เพื่อนำไปประยุกต์กับงานของพี่น้องเองได้นะครับ ถ้าหากพี่น้องชอบช่วยกดแชร์ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ผมเชวงเรือโบราณด้วยนะครับ และก็ชมคลิปถัดไปของผมต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ